คุณประยุทธ์นั้นเข้ามาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเราก็พบว่า บ้านเมืองเรานั้น เศรษฐกิจเราก็ตกต่ำเป็นคนป่วยแห่งเอเชีย ประชาชนไร้สิทธิเสรีภาพ เราเป็นประเทศที่ไม่มีเสรีภาพถูกจัดอันดับว่าเป็นอย่างนั้น ผมเข้าใจว่าในขณะนี้ประชาชนชาวไทยก็เห็นกันทั้งหมดแล้ว เป็นฉันทานุมัติฉันทาคติ ว่าคุณประยุทธ์ คุณต้องออกไปหลีกทางให้บ้านเมืองไปข้างหน้า อย่ามาขัดมาขวาง อย่าทำให้บ้านเมืองเลวกว่านี้ไปตกต่ำมากกว่านี้อย่าทำให้ประชาชนต้องลำบากมากกว่านี้ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ เมื่อสักครู่นี้ท่านก็คงได้ชมรายการดนตรีไปแล้ว หน้ากากนี้มีปัญหานะครับ ก็มีความหวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้ เราจะได้มีการถอดหน้ากาก เหมือนหลายๆประเทศที่เขาทำได้ อเมริกาก็เป็นประเทศหนึ่ง ในวันนี้ผมก็เช่นเดิมนะครับต้องกราบขอบคุณ คุณอดุลเขียวบริบูรณ์ ประธานญาติวีรชนปีสามห้า ขอบคุณคุณจตุพรพรหมพันธ์ ประธานนปช และทุกท่านที่มีส่วนทำให้เวทีไทยไม่ทนนี้ เกิดขึ้นได้ ผมมีความเชื่อมั่นว่าในอนาคตอันใกล้ เวทีไทยไม่ทนนี้จะเป็นที่รวมสัพพะ กำลังสัพพะปัญญา สัพพะความเห็นที่ ไปในทิศทางเดียวกันก็คือว่า เราต้องการที่จะให้ประเทศนี้เนี่ยพ้นจากวิกฤตที่เป็นอยู่ แล้วเราอยากจะได้ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แล้วเราจะได้รัฐบาลที่มาจากประชาชนที่เขาเลือกกันมา แล้วเราก็จะได้การปกครองของประชาชนโดยประชาชนเราจะได้มีสิทธิเสรีภาพในส่วนที่เราอยากจะเป็นอยากจะมี เราจะได้มี เศรษฐกิจ ที่ลืมตาอ้าปากได้ เราจะได้มีชีวิตที่มีความมั่นคงในเรื่องของชีวิตของเราในเรื่องร่างกายของเราที่ต้องไม่พะวง ต่อพยันอันตรายหรือโรคร้ายใดๆที่จะมาแพร่ระบาดต่อประชาชน และเราก็หวังว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีรัฐบาลที่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน รัฐบาลนั้นมีหลักก็คือว่าจะต้องกระทำการเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชน รัฐบาลจะดีหรือไม่ดี มันอยู่ที่การความสามารถในการตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ แต่น่าเสียดายตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเป็นต้นมา หรืออาจจะก่อนหน้านั้น ที่ประเทศของเราประเทศของเรานั้นไม่ได้มีประชาธิปไตยอย่างที่เราอยากจะเป็น ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเป็นต้นมาโดยเฉพาะเรามีรัฐบาลนั้นหนึ่งที่เราเรียกว่ามันอยู่ภายใต้ การบริหารงานของ สิ่งที่เราเรียกในทางรัฐศาสตร์ ว่าเป็นระบอบหรือรีจีม ระบอบนั้นคือระบอบประยุทธ์ ระบอบนั้นคร่าวๆก็หมายความว่า เป็นสไตล์เป็นรูปแบบของการบริหารอันหนึ่งซึ่งไม่ใช่เป็นหลัก ที่ระบอบปกตินั้นนี่ได้กระทำการบริหารกันมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขามักจะพูดถึงเป็น ถ้าเป็นรัฐบาลที่มาจาก การยึดอำนาจ คุณประยุทธ์นั้นเข้ามาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเราก็พบว่า บ้านเมืองเรานั้น เศรษฐกิจเราก็ตกต่ำเป็นคนป่วยแห่งเอเชีย ประชาชนไร้สิทธิเสรีภาพ เราเป็นประเทศที่ไม่มีเสรีภาพถูกจัดอันดับว่าเป็นอย่างนั้น สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่พึงปรารถนา ผมเห็นด้วยกับทุกท่านที่ขึ้นเวที ไทยไม่ทนนี้ แล้วก็เห็นด้วยกับทุกท่าน หลายคนหลายส่วนที่เคยมีการเคลื่อนไหว ที่ลงมาตามท้องถนนมั่ง ที่มาเรียกร้องในกิจการต่างๆที่ตัวเองต้องการและมีการเรียกร้องร่วมกันก็คือการที่จะให้ รัฐบาลประยุทธ์นั้นออกไป ผมเห็นด้วยกับเวที ไทยไม่ทนแห่งนี้เป็นอย่างยิ่งและผมก็เชื่อว่าอย่างที่ผมกล่าวมาตอนต้นว่าในอนาคตอันใกล้นี้ จะเป็นที่รวมพลังของประชาชนทั้งหลาย ในการที่เราจะมาจัดสรร มาดำเนินการเรื่องของประเทศของเรา ซึ่งก็เป็นหัวข้อในวันนี้ หัวข้อในวันนี้ของผมถ้าเฉพาะเจาะจงลงไปก็คือว่าคุณประยุทธ์หลีกไป ประชาชนชาวไทยจะเข้ามาจัดการบ้านเมืองเอง ไอ้เรื่องความไม่ดีของรัฐบาลประยุทธ์ความไม่ดีของคุณประยุทธ์ที่ไม่มีธรรมาภิบาล การบริหารงานไม่มีนิติรัฐไม่มีนิติธรรม การบริหารที่ไม่มีการโปร่งใสไม่มีการรับผิดชอบ การบริหารที่ไม่ให้ประชาชนก็มีส่วนร่วมหรือการบริหารที่มีลักษณะรวมกันแล้วที่เขาเรียกว่าไม่มีธรรมาภิบาล หลายคนก็ได้พูดกันกล่าวไปแล้วแล้วก็ประจักษ์ชัดเจน ผมเข้าใจว่าในขณะนี้ประชาชนชาวไทยก็เห็นกันทั้งหมดแล้ว เป็นฉันทานุมัติฉันทาคติ ว่าคุณประยุทธ์ คุณต้องออกไปหลีกทางให้บ้านเมืองไปข้างหน้า อย่ามาขัดมาขวาง อย่าทำให้บ้านเมืองเลวกว่านี้ไปตกต่ำมากกว่านี้อย่าทำให้ประชาชนต้องลำบากมากกว่านี้ คำถามก็คือว่าจะเอาคุณประยุทธ์ออกได้ไหม ประเด็นปัญหาที่เราบอกว่าเราจะมีประชาธิปไตยได้ในขณะนี้ก็คือต้องเอาระบอบประยุทธ์ออกไป เพราะระบอบประยุทธ์นั้นเนี่ยมีได้ มีฐานมาจากรัฐราชการผูกพันสั่งการโดยรัฐพันลึกอย่างที่ผมเคยกล่าวมาแล้ว เราจะเอาประยุทธ์ออกไปได้ยังไง อันแรกที่เคยนำเสนอก็ประยุทธ์ตาย คือคนตายแล้วยังไงเสียก็ไม่สามารถที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ อันนี้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญด้วยว่าถ้าใครตายแล้วเนี่ยไม่ให้เป็นรัฐมนตรีไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรี อันที่สองไงครับ ลาออกผมคิดว่าคุณประยุทธ์ไม่ลาออก มีความกดดันมาเยอะแยะมีความเรียกร้องมาทั้งประเทศว่าคุณต้องลาออกไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ออก อันที่สามว่าไงครับ พรรคร่วมรัฐบาลถอน ถอนการสนับสนุนทำให้ รัฐบาลของคุณประยุทธ์นั้นมีเสียงน้อยกว่ากึ่งหนึ่ง ในสภาผู้แทนราษฎร เพราะตามกติกาแล้วถ้าคุณมีสสน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกหนึ่ง คุณไม่มีสิทธิ์เป็นรัฐบาล คุณประยุทธ์ก็มีอยู่สองทางคือหนึ่ง คุณจะยุบออกยุบสภาหรือคุณจะลาออก ไอ้ขั้นจะลาออกไปเลือกตั้งมาใหม่ ทานโทษครับ เอาใหม่ ครั้นจะลาออกไปแล้วเลือกกันมาใหม่โดยสวสองร้อยห้าสิบเป็นส่วนเลือก ก็คงมาอีรอบเดิม ครั้นจะให้มีการเลือกตั้งใหม่ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ก็อาจจะมีรัฐบาลที่มาจากคุณประยุทธ์เหมือนเดิม อันนี้ยังไม่ใช่ทางออกในทัศนะของผมนะครับ เราไม่สามารถจะพัฒนาการเมืองของเราก้าวไกลไปลักษณะที่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ ในทฤษฎีเขาก็บอกว่ารัฐบาลที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้นั้น มันเป็นพัฒนาการทางการเมือง ยิ่งดีเท่าไหร่ ก็มีการพัฒนามากเท่านั้น และเขาก็เห็นมาทั่วโลก ว่าการที่มีรัฐบาลที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างเต็มที่ตามที่ประชาชนต้องการนั้นมันเป็นรัฐบาลประชาธิปไตย คราวนี้เมื่อหนึ่งสองสามคุณประยุทธ์ยังไม่ไปมีทางอื่นไหม มี ผมตอบได้เลยนะครับทฤษฎีมี ผมนี่เป็นผลิตผลของสิบสี่ตุลาหนึ่งหกผมเป็นกรรมการศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย ชนะไล่ถนอมประภาสในคราวนั้นต่อมาสามปีประประชาชนถูกปราบในธรรมศาสตร์ ผมสงสัยมากว่าเป็นขึ้นได้ยังไง ผมก็ไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในเรียนเรื่องนี้จนจบปริญญาเอกกลับมาก็สอนหนังสืออยู่ที่รามคำแหงมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ขอเรียกร้องไปยังบัณฑิตรามคำแหงทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะบอกว่าบูชาพ่อขุนสนองคุณชาติ คราวนี้เถอะ มาร่วมกันในการที่จะร่วมมือกับประชาชนทั้งมวลในการที่จะ มาจัดการกับประเทศของเรา ที่บอกว่ามี ในการที่จัดการกับเผด็จการนั้นนะครับ ในทฤษฎีมีเยอะแยะในประเทศลาตินอเมริกาไม่ว่าจะเป็นบราซิลอาร์เจนตินาชิลี เป็นตัวอย่างที่เห็นว่าในห้วงเวลาหนึ่งในเผด็จการมาแล้วเนี่ยนะครับไม่เคยคิดที่จะไปไหนเลย ต้องการที่จะอยู่ในอำนาจนานที่สุดเท่าที่จะนานได้แต่ท้ายที่สุดก็อยู่ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะประชาชนก็ออกมาจัดการ ที่ใกล้บ้านเราก็อินโดนีเซียไง ไปทางใกล้ๆไปทางญี่ปุ่นนั้นก็เกาหลีใต้ไง เมื่อปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ด ประชาชนออกมาในท้องถนนเยอะแยะแล้วก็จัดการประเทศของเขาใหม่ ว่าเขาจะเอาอย่างนี้ เขาไม่เอาตามเผด็จการเขาไม่เอาตามนักการเมืองที่บริที่เข้ามาเลือกตั้งเป็นแก๊งเลือกตั้งนั้นเขาไม่เอาเขาเอากติกาแบบใหม่ มันเกิดขึ้นไงครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลาย เกิดขึ้นก็คือว่าในเมื่อเผด็จการนะยึดอำนาจมาแล้วอยากจะอยู่นานแทบเป็นแทบตายไม่มีรัฐบาลไหนที่มาจากเผด็จการแล้วต้องการจะอยู่ประเดี๋ยวเดียว ไม่เคยบอกว่าอยู่ขอสองสามวันแล้วลาไป อยากจะอยู่เพื่อ กาลประสาน forever แต่มันอยู่ไม่ได้ เพราะประชาชนก็ไม่ยอมและประเทศไทยเราล่ะครับมีกรณีอย่างนี้ไหม มีไหมครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั้งหลายประเทศไทยของเรามีไหมครับเคยมีไหมที่เราลุกขึ้นมาไล่เผด็จการออกไป ผมจำได้มีอยู่สองเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ผมมีส่วนร่วมอยู่ด้วยก็คือสิบสี่ตุลาคมหนึ่งหก ในขณะนั้นรัฐบาลถนอมประภาสจอมพลกิติขจรจอมพลถนอมกิติขจร ประภาสจารุเสถียรณรงค์กิติขจรมีอำนาจมหาศาล แต่ท้ายที่สุดคลื่นมหาประชาชนก็ขับดันเขาออกไป หลังจากนั้นมีรัฐบาลเลยครับ อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ ได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเป็นไงครับโอ้มันเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับประชาชนในขณะนั้นเลย ไม่มีใครเถียงไม่มีใคร question เห็นพ้องต้องกันหมด รัฐบาลอาจารย์สัญญามาไปเดี๋ยวเดียวนะครับ หลังรัฐธรรมนูญใหม่ประกาศรับไร้ใช้รัฐธรรมนูญใหม่ ก็ออกไปแล้วมีการเลือกตั้งใหม่รัฐบาลอย่างที่อาจารย์สัญญาทำมันเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ ไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัวไม่มีผลประโยชน์ส่วนตนไม่มีผลประโยชน์ของพวก แต่มีประโยชน์ของประเทศเป็นหลักแล้ววางหลักเกณฑ์ไว้แล้วไปข้างหน้าแก้ไขวิกฤตแก้ไขความขัดแย้งทั้งหลาย รัฐบาลก็ไปข้างหน้าไงครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายประชาชนที่เคารพรักทั้งหลาย เป็นลักษณะที่ผมพูดนะผมพูดนะอันเนี้ย เข้าข่ายที่เขาเรียกว่ารัฐบาลเฉพาะกิจหรือเรียกว่า professional government นี่ใครจะเถียงกับผมก็ได้พวกที่จบปริญญาเอกทั้งหลายต่างประเทศมาสู้กัน ผมก็จบจากนิวยอร์กนี่แหละ แล้วครั้งที่สองมีไหมครับมี เหตุการณ์ปีพฤษภาสามห้านะครับที่คุณอดุลเขียวบริบูรณ์สูญเสียลูกชายไป และที่สำคัญในเหตุการณ์ในนั้นก็คือว่าประชาชนถูกปราบปรามที่ ราชดำเนินแตกพ่ายไปแต่คุณจตุพรพรหมพันธ์นี่แหละครับประธานนปชนะครับไปรวมสมัครพรรคพวกกันอยู่ที่รามคำแหง อาจารย์ชูศักดิ์เปิดประตูขึ้นไปผมเป็นผู้ช่วยอธิการบดีในสมัยนั้น คุณจตุพรก็รวมพลพรรคท้ายที่สุดประชาชนก็ได้รับชัยชนะ อันนี้พูดคร่าวๆนะครับแต่สิ่งประเด็นที่ผมจะให้เห็นก็คือว่า ประชาชนนั้น เราเป็นเจ้าของประเทศเราเป็นเจ้าของอธิปไตยเราเป็นผู้เสียภาษีเราเป็นผู้ทำให้ประเทศชาตินี้ก้าวหน้ามาโดยตลอด แล้วเราจะต้องเป็นผู้ที่สามารถที่จะปกครองประเทศด้วยตัวของเราเอง เหตุการณ์พฤษภาสามห้ามันสอนอะไรครับ หลังเหตุการณ์ ที่มีการปราบปรามไปแล้วก็มีการแต่งตั้งคุณอานันท์ปันยารชุนมาอีกครั้งหนึ่งขออนุญาตที่เอ่ยนาม ประชาชนก็เห็นว่าอู้มันใช่ คุณอานันท์เขาก็ตั้งทำงานประเดี๋ยวประดาวไม่ไม่กี่เดือนนะครับ สามสี่เดือนที่ผมจำได้ก็เลือกตั้งกันใหม่ สิ่งที่ผมเรียนในตรงนี้นะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพรักทั้งหลาย บ้านเมืองเราตอนนี้การเมืองมันเหมือนติดลมอยู่ มันเหมือนมีระบอบที่ซ้อนรัฐซ้อนรัฐ แล้วเราไม่มีไม่สามารถที่จะเป็นระบอบประชาธิปไตยได้การเลือกตั้งเราก็ไม่สามารถจะได้ตัวแทนของประชาชนมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ มองเข้าไปในรัฐธรรมนูญ ศาล รัฐธรรมนูญองค์กรอิสระทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นกกตปปชสตง ตรวจ ตรวจการแผ่นดิน ล้วนแล้วแต่มีเครือข่ายที่คุณประยุทธ์ช่วยกันมาเอื้อกันมา มันแน่นไปหมดในตรงนี้แล้วแถมยังบอกว่าประเทศชาติของเราจะต้องไปในลักษณะของยี่สิบยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี ขนาดนี้ยังจะอยู่ไม่ได้แล้วนะครับแล้วข้างหน้าจะอยู่กันยังไง เพราะฉะนั้นพัฒนาการที่มันเป็นอยู่ในขณะนี้ก็คืออะไรไหมครับ ประชาชนส่วนใหญ่เห็นแตกต่าง ไม่ยอมรับคุณประยุทธ์ไม่ยอมรับระบอบประยุทธ์มาโดยตลอด ผมเห็นพัฒนาการของการที่มี พลังนอกราชการมีพลังประชาธิปไตยเขาเกิดขึ้นมาเรื่อยๆกำลังจะเบียดเอาคุณประยุทธ์ออกไป ผมเห็นว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วผมไม่เคยคิดหรอกครับ แล้วผมก็เชื่อมาโดยตลอด ว่าไม่มีทางที่เผด็จการจะสามารถจะอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งได้ตลอดกาลไม่มีทาง เพราะลักษณะการปกครองในเผด็จการนั้นเป็นเฉพาะส่วนเฉพาะกลุ่ม แต่ประชาธิปไตยนั้นหลากหลายที่เข้ามาร่วมกัน ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพทุกคนสามารถจะ มีส่วนในการปกครองและทุกคนมีส่วนในการกำหนดว่าเราต้องการจะมีชีวิตอย่างไร ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับประชาชนก็จะลุกขึ้นมาจัดการด้วยตัวของเขาเองผมอยากจะฝากกลอนกลอนหนึ่ง ก่อนที่จะจบการปราศัยในวันนี้ก็คือ เขาบอกว่าไม่มีหรอกครับใครที่จะมีอำนาจมาเยอะแยะและจะปกครองอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าเมื่อใดก็ตามประชาชนเขาลุกขึ้นมาเมื่อนั้นคุณต้องไป กลอนบทนั้นเขียนไว้อย่างนี้ผมจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนเขียน แต่ผมท่องมาตั้งแต่สิบสี่ตุลาหนึ่งหก นั่นก็คือ ไม่มีอำนาจใดในโลกล่า ผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ ไม่มีใครล้ำเลิศน่าเทิดทูน ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดินประยุทธ์ออกไปประชาชนไทยจะมาจัดการปกครองประเทศของเขาเอง สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ